ใครไม่เต้นนะครับขอให้อกหักรักคุดนะครับเพราะฉะนั้น ไปมันกันต่อเลยกับพี่ Hunz ครับผม
คืนนี้อยากได้กี่ครั้ง คืนนี้อยากได้กี่ครั้ง
ตะกี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นความรักแบบวัยสดใสนะฮะแต่นี่คือของจริง ชีวิตจริงเขาอยู่กันแบบนี้กับความรักครับผม อะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรไม่สำคัญกว่าแต่เพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วเพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอและฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้แต่อยากจะถามเธอว่ายังไงบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก็หมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ผมรู้ว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่เนี่ย ใครมีคู่แล้วกลับบ้านไปก็ ระมัดระวังตัวนิดนึงนะฮะ ฉันไม่ได้ในคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญนะที่สุดเลยเพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ แต่จะถามเธอว่ายังไงบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก็หมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม วันนี้ชายฉกรรจ์3คนที่อยู่บนเวทีตกลงกันไว้ว่า ก่อนเข้าฮุกต่อไป ถ้าสาวๆข้างล่างเสียงดังเราจัดเต็มให้แน่นอน บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งแล้วก็หมดคืนนี้เธอมาเสียงมาเสียงมาเสียงมาเฮ้เฮ้เฮ้ เสียง บอกมา